สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ ได้รับปากน้องนะครับ ว่าจะพาชมสวนนะครับ แต่ความจริงก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ เพราะว่าผมได้ทยอยไม้มา เพื่อที่จะถอนหญ้านะครับ พวกนี้ นี่ถอนหญ้าพวกวัชพืชนะครับ ต้นกระสังพวกนี้นะครับ หญ้าก็มีเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ที่เพาะไว้นะครับ บางตะกร้าก็จะมีหลุดมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเอามาเพื่อที่จะทำการลงกระถางหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม้เขาเรียกว่าเป็นไม้ที่ตกหล่นนะครับ ประมาณว่าเราแยกไปแล้ว แล้วก็มันเหลือค้างไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะโตขึ้นมาอย่างเงี้ยมีเหมือนกันนะฮะตะกร้าเก่าๆนะครับ อันนี้เป็นน็อตนะครับเพาะเมล็ดไว้ตั้งแต่เดือน 12 นะครับ อันนี้เริ่มมีตะไคร่น้ำก่อละเห็นไหมฮะตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะทำการหยิบออกได้เลยนะครับ หรือว่าเดี๋ยวเราเอาน้ำมาลดนะครับ ไอ้ตัวนี้อันตรายนะครับ ตัวนี้ตะไคร่น้ำแบบนี้นะครับ อันนี้มันไม่ มันเหมือนตะไคร่นะครับ แต่ว่ามันแข็งๆนะฮะนะครับ มันน่าจะเป็นเชื้อพวกมอส ไม่ใช่มอส พวกอะไรอะ พวกเฟิร์นนะฮะ เฟิร์น ประมาณนี้นะฮะ มันจะขึ้นแบบนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเป็นต้นนะครับ ก็อันนี้ก็รอลงกระถาง 3 นิ้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ช่วงนี้แค่ผสมกับเก็บเกสรก็แทบจะไม่ทันนะครับ ทำอยู่คนเดียวนะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นวิสเบอร์บิเก้แล้วก็เข้ากับวิส เฮ้ย วิสบาริโอเข้ากับวิสเบอร์บิเก้นะครับ ปากก็จะจัดจ้านตั้งแต่เล็กๆเลยนะฮะนะครับ เสียดาย เดี๋ยวต้องรออีกนิดนึงนะครับ อันนี้หม้อเขายังไม่เต็มที่นะครับ แต่ว่าก็มีแววที่จะสวยแล้วล่ะนะฮะ ก็อันนี้ขอผ่านๆไปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโลวิสบอสนอตนะครับ โลวิสบอสนอต แล้วก็อันนี้เป็นวิทนอตนะฮะ <laughs> วิทนอต นี่ก็จะเป็นไม้นอกทั่วไปนะฮะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นไม้ที่ผมเตรียมมาวางนะครับ เตรียมมาวางแต่ก็ยังไม่เสร็จสักเท่าไหร่ พวกนี้ก็จะเตรียมแยกนะครับ มึนไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้ก็แยกไปบางส่วนนะครับ แยกต้นกล้านะครับ หลักๆเลยนะครับ ผมก็จะชมสวนไปด้วยนะครับ บางทีก็จะถอนหญ้าไปด้วยนะครับ บางทีเห็น แต่บางทีก็ ไม่ทันนะครับ ก็ต้องหาเวลาบ้างนะครับ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็อันนี้เป็นพวกที่ไม้ที่เตรียมที่ว่าจะเอามาแยกเนาะ นะครับ อันนี้เป็นจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงที่ทำนะ อันนี้ใช้กับ ใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปรับปรุงหรือ ตรึงไนโตรเจนในดินนะครับ พวกนี้นะครับ ให้กับต้นไม้ นะครับ ช่วยในการย่อยสลายพวกนี้นะฮะ นะครับ ฝั่งนู้นผมไม่ไปก่อนเนาะเป็นลูกไม้เป็นต้นกล้าซะส่วนใหญ่นะครับ นี่ก็จะอาจจะเป็นไม่ใช่อาจจะเป็น น่าจะเป็น โลวิสบอสนอตแม็กนะครับ อันนี้โลวิสบอสวิสเบอร์เก้นะฮะ อันนี้ก็ ถือว่า ใบออก ขน นะครับ ไปทางวิสเบอร์บิเก้พอสมควรนะครับ อันนี้ไม้ยังไม่เต็มฟอร์มนะฮะ วัชพืช นะครับ ก็เดี๋ยว มันขึ้นเร็วมากนะครับ ช่วงนี้ฝนมันตกแล้วก็ผมฉีดปุ๋ยด้วยนะครับ ก็จะเป็นลูกไม้นะครับ ช่วงนี้ สวยงามนะครับ เพราะว่าเราฉีด ปุ๋ยทางใบช่วยนะฮะ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นโลวิสบอสวิสบาริโอนะฮะ ก็พวกนี้ก็เป็น นี่น่าจะเป็น อะไรเนี่ย เมอร์ไหมฮะ น่าจะเป็นเมอร์เป็นเมอร์ลิเลียน่านะครับ เขียวขจี อันนี้เป็นบอสเชน่านะฮะ ผมชอบทำลูกเพียวๆนะครับ เพราะว่าชอบทำลูกผสมที่มัน ไม่ต้องหลายชั้นนะครับ ผมชอบแนวนี้นะฮะ บอสเชน่านะฮะอันนี้เป็นทางคัตต้า อันนี้ว่าจะเปลี่ยนกระถางก็ยังเลย นะครับ ซื้อมาในต้นนิดเดียวนะ อันนี้ รอเตรียมเปลี่ยนกระถางนะครับ นี่ ที่มาตั้งไว้อย่างเงี้ยก็คือเตรียมหมดนะครับ อันนี้เป็นแม่โรวิสบอส ที่ผมเสียบไว้ อันนี้คือแม่พันธุ์หลักนะครับ เสียบไว้ นะครับ เป็นเสียบยอดทั้งหมด นะ นะครับ อันนี้ก็เสียบ นะครับ ดูยอดนะครับ ยอดก็จะไปไวมากนะครับ อันนี้คือประมาณว่า เต็มที่แล้วนะครับ คือประมาณว่าอยู่ โรงเรือนนี้แบบ มันพอดีกับแสงกับอากาศกับน้ำกับปุ๋ยอย่างนี้นะ โอ้ยน้ำมันหยดโอเคเห็นละ ขยับ นะฮะ ก็นี่เป็นแม่พันธุ์นะอันนี้เอามาไว้โรงนี้เลยอันนี้ก็จะเป็น ลูก ของโลวิสบอสวิสบาริโอนะครับอันนี้มัน หม้อมันนานแล้ว นะครับ ยอดเด้งๆอวบๆนะครับมาโซนนี้บ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นไม้ที่เตรียมขึ้น กี่นิ้วอะ สวยนะครับ เป็นโลวิสบอสวิสบาริโอเตรียมขึ้นกระถาง4 นิ้วถึง6นิ้วได้นะครับ4นิ้ว6นิ้ว น่าจะขึ้น6นิ้วเลยนะ6กับ8นิ้วเลยนะเพราะว่านี่มันก็3นิ้วครึ่งแล้วนะครับเนี่ย ถ้าจะขึ้นก็ต้องขึ้นประมาณ6นิ้วไปเลยนะครับหรือว่า6หรือว่า8นะครับ ครับ ตรงนี้เป็นโซนที่ผมคัดไว้นะครับดูแนวว่าจะสวยก็คัดไว้นะครับ นะฮะ ดูแนวเขาว่าเขาจะออกมาสวยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะคัดเก็บ นะแต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนเครื่องปลูกนะ นะครับ ประมาณนี้นะ นะครับอันนี้ก็โตแล้ว สวยใช้ได้เหมือนกันนะครับ นะครับอันนี้ก็ยังจะได้อีกอันนี้บนกระถาง อันนี้น่าจะเป็น กี่นิ้วอะ2น่าจะเป็น6นิ้วหรือ8นิ้วแหละ6นิ้วแล้วเนี่ย โอเคครับอันนี้เป็นไม้ล็อกโค ของ EP นะครับอันนี้เอามาเตรียมว่าจะกลับไปอยู่โรงที่สำหรับ เอาไว้เลื้อยเลยก็ยังไม่ได้เอาไปนะครับ อันนี้ก็เป็น เพาะเมล็ดนะครับอันนี้เป็นลาบ ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้มาวางไว้แล้วก็ คือ โรงเรือนใหม่มันดีก็คือฝนมัน ไม่หยดลงนะครับเพราะหลังคามันโค้งอย่างนี้นะมันตึง นะฮะ น็อตก็เริ่มงอกแล้วนะครับพอมาโซนนี้นะครับก็จะเป็น อีกไซส์หนึ่งนะของโลวิสบอสวิสบาริโอนะครับ อันนี้ตอนเปิด ฝาหม้อมานะสวยมากนะครับอันนี้บานแบบไม่หุบนะฮะ อันนี้ก็เป็น วิทนอตนอตวิท อันนี้วิทนอตเลยเอ้ย นอตวิทนะครับไม่วิทนอต ส่วนตัวนี้เป็นวิท ที่ผมทำ ไว้นะครับเป็นวิท เป็นวิทอะไรอะ จำชื่อไม่ได้ แต่เป็นพ่อวิทของผมนะฮะแต่ว่าเขาได้พ่อมาเยอะนะครับดู นะครับ ก็อันนี้ยังไม่บานสุดเนาะ ก็สวยดีครับสวยดี นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกไซส์หนึ่งนะครับ นูนนะครับ ตั้งไว้นะครับ ก็น่าจะสวยอยู่นะครับ เมื่อ วันสองวันโชว์ต้นนี้ให้ดูปาก ชัดเจนนะครับ สวย ชอบมากครับ อันนี้ฟอร์มยังได้อีกนะครับเพราะว่า ไซส์ยังเล็กอยู่นะครับอันนี้บนกระถาง4นิ้วนะ ฮะ4นิ้วเองนะครับเดี๋ยวก็ต้องปรับขึ้นไปแล้วล่ะพวกนี้นะ พวกนี้อยู่ไม่เกิน4นิ้วนะครับ ก็ยกเว้นต้นนี้นะครับ นี่ นะครับชอบมาก ตุดป่องๆนะครับ ต้นนี้จะได้อีกนะครับได้อีก นะครับอันนี้เป็น ตั้งชื่อไว้ว่าเอ็นราชันเลยนะ สวยครับสวย นะฮะ ยิ่งเก่าก็ยิ่งสวยหม้อนะ นี่เป็นหม้อที่ จะออกมาใหม่นะฮะ และอีกฟอร์มหนึ่งที่ชอบมากก็คือต้นนี้นะฮะมัน ป่องๆนะครับอันนี้โดน ตูดมันโดน ตะแกรงนะตะแกรงยัดลงไปอย่างเงี้ยนะ นะครับ ถามว่าทรงมันจะกลมไหมอย่างนี้ไหมนะครับทรงเขาพื้นฐานก็กลมนะ นะฮะกลมครับ อันนี้คือหม้อก่อนหน้านี้กลมเหมือนกันนะฮะแต่ว่า เพียงแค่เขายังไม่เต็มฟอร์มนะถ้าเต็มฟอร์มก็จะน่าจะยิ่งกว่านี้นะครับถ่ายไปถอนหญ้าไปนะฮะ วันนี้ใช้เวลานิดนึงเนาะ นะครับก็11จะ12นาทีแล้วนะครับก็ สวยดีนะครับชอบ นะครับแต่ละฟอร์มมัน หลากหลายไม่เหมือนใครนะครับ ส่วนนู้นก็จะเป็นไม้ที่เขาฝากไว้นะฮะสวย นะครับก็ เป็นกะเพราก็มีนะครับพืชสวนครัวก็มีนะครับต้นนู้นก็เพิ่งย้ายเข้ามานะครับก็เรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่ค่อยมีเวลามากเท่าไหร่แต่ว่า ก็ทำเรื่อยๆ นะครับ โอเคนะครับสำหรับหากพูดผิดพูดอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยเนาะ เอามามีอะไรก็ท้วงติงในโพสต์ข้างล่างนะครับเพราะว่า ผม เดี๋ยวนี้ก็ต้องไปแพ็คไม้ส่งแล้วนะฮะแล้วก็ เข้าไปทำงานต่อนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับทำตามสัญญาแล้วนะครับทุกท่าน เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาว่างอีกก็จะพาไปชมอีกนะครับ ช่วงนี้ถ้ามีเวลาว่างก็จะลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับ ขอมาว่าให้ลงคลิปอะไรนะครับ สวัสดีครับ